ดกโลกในการแข่งขัน ของสินค้าบริการการผลิตเดียวกันของอาเซียน รวมทั้งการเพิ่มโอกาสของอาเซียนสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาอุดรธานีระหว่างวันที่ ยี่สิบ ห้าสิบเจ็ด ณ สนามทุ่งศรีเมืองพันและส่งเสริมการท่องเที่ยวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในการจัดงานครั้งนี้เทศกาลภาพถ่ายที่ชนะจากทั่วประเทศสินค้าปลอดภัยจาก ในการจัดงานครั้งนี้
นอกจากนั้นประเพณีที่จังหวัดหนองคาย ยังมี เรื่องราว
เที่ยวสบายใจ ไปสบายดี ไปสบายดี
เที่ยวสบายใจไปสบายดี เที่ยวสบายใจไปสบายดี
และณบัดนี้นะครับ
เที่ยวสบายใจ
เที่ยวสบายใจไปสบายดีได้เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วด้วยความยิ่งใหญ่อลังการนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะฮะ
เรียกว่าสุขสรานดีไม่มีทุกข์ไม่มี ได้นะคะ
สัญญาแล้วนะครับว่าพวกเราจะไปนะฮะ
ได้นะคุณสุนิตา
อาหารน่ากินนะ
เดี๋ยวให้ใช่ ช่วย
มันจะ
แล้วก็วันนี้นะคะพี่โก้ค่ะเครื่องประดับ
เพีย นะครับร้อยยี่สิบกับสีภรรยานะครับ
นะคะ โอ้ที่สุดใน
คนนะครับของอุดรธานีนะครับ
โอ้โหพี่โก้เห็นหรือยังคะนะคะนางรำที่ใช้ทั้งจังหวัดเลย
ดูเก็บตกเลย
โอ้โห แต่ว่า สุดๆน่ารักมากเลยนะคะอุ้ยพี่โก้ขาอันนี้เป็นสมุนไพรด้วยพืชมหัศจรรย์ตราบัวแดง กลุ่มคุณดักค่ะนี่ ลาบเป็ดคุณดักนะคะเพื่อนบ้านด้วยนะ
ไหนเอ่ย เราเริ่ม เราเริ่มเพลินกับอาหารมากเลยนะจ๊ะ
นี่กับ
พี่หนุ่มมีครบเลย
เอาไปยำนะพี่โก้ไม่น่าหรอกที่เอา ใช่ อันนี้ก็เป็น